สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ เราดูดวงทางด้านของโหราศาสตร์จีนกับดวงคนดังในส่วนของ Copper Chinese Horo เป็นการดูลักษณะของรูปดวงชะตากับโงเ่เฮงนะคะ ว่าลักษณะรูปดวงชะตากับโงเ่เฮงเนี่ยอยู่ในความ matching กันแค่ไหนนะคะ บางคนรูปดวงชะตาดีนะคะ แต่ลักษณะโงเ่เฮงไม่ดีอาจจะมีเรื่องของการทำศัลยกรรมหรือตกแต่งใบหน้านะคะ เพื่อเสริมปรุงแต่งให้เหมาะสมกับรูปดวงชะตา ก็จะเกี่ยวเนื่องกับถ้าดวงชะตาช่วงนี้ของคุณดีนะคะ ถ้าคุณได้ทำศัลยกรรมในจังหวะที่ดี คุณก็จะมีโครงสร้างใบหน้าที่เหมาะสมกับรูปดวงนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมในจังหวะชีวิตที่เหมาะสมนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของน้องชานนท์กัน เพราะวันนี้เราจะดูดวงของน้องนนกุลหรือชานนท์นะคะ วันนี้น้องนนกุลนะคะหรือชานนท์เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2539 นะคะ ปีชวด ลักษณะรูปดวงชะตานะคะ วันเกิดเดือนเกิดจะเป็นธาตุเดียวกัน ส่วนปีเกิดจะเป็นธาตุถ่ายเทของวันและเดือนชะตาเกิดนะคะ คราวนี้ลักษณะรูปดวงเนี่ยธาตุวันชะตาเกิดกับเดือนชะตาเกิดเนี่ยเข้าหลักสาหะนะคะ สาหะเป็นลักษณะของพื้นที่ธาตุเดียวกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ตำแหน่งที่ดีของพื้นที่ชะตาปีชะตาเกิด ก็หมายถึงจะมีโอกาสได้ไปโด่งดังต่างประเทศ หรือเป็นลักษณะของรากฐานเนี่ยจะเป็นคนที่มีคนทางไกลหนุนหลังนะคะ หนุนให้ชีวิตในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของตัวตนก็ดี แต่คราวนี้เนื่องจากตัวน้องนนกุลหรือชานนท์เนี่ยเป็นลักษณะ ธาตุเดียวกันในตำแหน่งราศีธาตุบนวันเกิดกับเดือนเกิด ลักษณะดวงแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะ จะเป็นธาตุที่บอกถึงว่า ถ้าตัวเองรักหรือชอบสิ่งใดจะทุ่มเทกับสิ่งนั้น และสิ่งเหล่านั้นน่ะจะย้อนกลับมาสร้างความสำเร็จให้กับตัวเขา แต่เป็นลักษณะของการที่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อจะได้มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือได้ว่าลักษณะรูปดวงแบบนี้จะเป็นลักษณะรูปดวงที่มีความแข็งแกร่งด้วยตัวเองนะคะ จากความสามารถและการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ กับการเปลี่ยนแปลงที่พร้อมที่จะ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จจากพลังแรงกายแรงใจที่มี เพราะฉะนั้นเมื่อดวงชะตาแบบนี้ กำหนดมาว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าตัวเราเองเนี่ยทุ่มเทกับงาน หรือตั้งใจทำสิ่งนี้ เพื่อให้ได้มากที่สุดในความที่เป็นสิ่งที่อันเป็นที่รัก ก็จะประสบความสำเร็จนะคะคราวนี้ตำแหน่งปีกับตำแหน่งเดือนเนี่ยเข้าหลักชง การชงแบบนี้นะคะเป็นลักษณะของการอยู่ไม่ติดที่นะคะ การชงมีหลากหลายแบบ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องของการที่ คุณมั่นคงอยู่ตำแหน่งนี้แต่คุณก็จะไปเติบโตอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะเพราะลักษณะรูปดวงแบบนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความสำเร็จบวกกับลักษณะธาตุตัวล่างของเดือนเกิดกับปีเกิดเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่ไม่ดีของ วันชะตาเกิด เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อมีการชงกัน เสียพบเสียกับดีคือตามวัฏจักรเหมือนกับตำแหน่งลบกับลบถ้าในลักษณะของการดูตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการลบลบเป็นบวกเพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่ดี กลับกลายเป็นสิ่งดีหรือสิ่งที่ไม่ดีมันคือบทเรียน ซึ่งจะเป็นโอกาสก้าวเข้าสู่ความสำเร็จอันนั้นเป็นลักษณะของการดูทางด้านตรรกะแต่ลักษณะของรูปดวงชะตาแบบนี้หมายถึงอะไรที่ผ่านมาคือประสบการณ์และประสบการณ์กับสร้างแนวทางความสำเร็จให้กับดวงชะตาเพราะชีวิตของคนเราบางครั้งเราอาจจะไปประสบความสำเร็จในสิ่งหนึ่งมากกว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายแต่อาจจะเป็นลักษณะรูปแนวทางเดียวกันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์ดวงเมื่อกี้เราวิเคราะห์ในตำแหน่งเรื่องปีกับเดือนชะตาเกิดแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์ในช่วงเดินดวงกันนะคะหลายคนอาจจะมองว่าคลิปนี้อาจารย์อาจจะทำไม่เหมือนเดิมคือรูปแบบยังเหมือนเดิมแต่เทคนิคการดูหรืออะไรต่างๆก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะจากประสบการณ์หรืออะไรมากขึ้นจะเป็นลักษณะของการดูรูปลักษณ์และทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นทางช่องจะเน้นในเรื่องของการดูดวงเพื่อทำความเข้าใจสำหรับคนที่มารับชมนะคะและที่นำดวงของคนดังมาดูก็เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งเราสามารถเห็นสิ่งที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวที่ออกมาความสุขความสำเร็จในชีวิตต่างๆที่ออกมานะคะก็จะเป็นแนวทางที่เห็นได้ชัดมากกว่าถ้าเราเอาบุคคลที่ไม่รู้จักมันจะกลายเป็นบุคคลที่ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นข่าวจริงๆหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ สั้นๆหรือที่เป็นช่วงระยะเวลาเท่านั้นแต่ดวงชะตาของพวกซุปตาหรือดวงชะตาของคนที่เป็นคนดังเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและมีภาพลักษณ์ออกมาให้เห็นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เดินดวงชะตากันเรื่องของการเดินดวงชะตาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ ถามว่าลูกดวงนั้นสำคัญไหมลูกดวงเป็นลักษณะของพื้นฐานครอบครัวและก็แนวทางการกำหนดความรักความชอบความใฝ่ฝันของคนคนหนึ่งที่กำเนิดมานะครับต้องเป็นลักษณะของการดูรูปดวง แต่การที่เราจะดูว่าชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาไหน เหมือนตัวพร้อมแต่สถานการณ์ไม่พร้อมความสำเร็จก็ย่อมไม่เกิดถ้าตัวเราพร้อมสถานการณ์พร้อมนะคะมันก็จะเหมือนกับผุแตกแต่ถ้าลักษณะของดวงชะตาไม่พร้อมแต่เดินดวง พร้อมชีวิตคุณจะต้องไปโลดแล่นในสิ่งตามดวงชะตาที่กำลังเดินอยู่นะคะเพราะชีวิตเรา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นว่าในอีก5นาทีหรือ10นาทีจะเกิดอะไรขึ้น หรือสิ่งที่เราคิดว่า เราจะไปสอบหรือเราต้องการจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้แต่เรากลับไม่สามารถที่จะเดินตรงนั้นไปได้เหตุผลง่ายๆคือมันยังไม่ถึงเวลา แต่ถ้าคุณก้าวเข้าไปก่อนที่จะถึงเวลาคุณก็อาจจะได้รับความพ่ายแพ้และความ พลังในชีวิตก็จะถอยไปอันนี้คือหลักในการดูดวงชะตาเพื่อเราจะต่อยอดเพื่อให้เราเกิดความสำเร็จแต่ทุกคนต้องมีความพร้อมก่อนที่ชะตาชีวิตจะมาถึงเพราะอะไรเพราะถ้าเรามีความพร้อมในสิ่งที่เราต้องการจะทำสิ่งที่เราคิดเรามีการวางแผนเอาไว้ก่อนแต่เรายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติเพียงแต่เรียนรู้และทำความเข้าใจก่อนที่จะลงตัวทำและความสำเร็จก็จะเข้ามาสู่คุณโดย ปัญหาต่างๆอุปสรรคก็จะน้อยลงแต่ถ้าสมมติว่าคุณเดินเข้าไปเลยกับปัญหาอุปสรรคที่ยังเกิดขึ้นคุณก็จะยังมีประเด็นปัญหาต่อนะคะคราวนี้มาเดินดูเรื่องของรูปดวงชะตากัน นะคะตอนนี้น้องนนกุลหรือชานนท์เนี่ยนะคะ เดินดวงชะตาเป็นธาตุไฟนั่งธาตุวอกนะคะลักษณะของตัววอกนะคะกับ วันชะตาเกิดเนี่ยบอกได้คำเดียวเลย ถ้ารูปดวงแบบนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จที่สุดถามว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จที่สุดนะคะข้อแรกตำแหน่งปีกับตำแหน่งเดินดวงชะตาเป็นธาตุเดียวกันนะคะกลายเป็นธาตุ อีกธาตุเดิมแต่ลักษณะพลังมาอีกด้านหนึ่งชอบพื้นที่ธาตุทองและพื้นที่ธาตุไฟ เดินดวงชะตาเป็นวอกเข้าหลักซาหวยกับวันชะตาเกิดเป็นธาตุทอง เดินดวง คู่กับ ตำแหน่งปี ซึ่งเกิดปีชวดเป็นพื้นที่ธาตุน้ำเป็นสาหะ ตำแหน่งช่วงจังหวะนี้เป็นตำแหน่งที่ได้รับโอกาสทั้งในด้านของอาชีพการงานคนลงทุนลงแรงไปที่จะได้มา กับตำแหน่ง ปีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปโด่งดังต่างประเทศหรือในประเทศค่อนข้างสูงลักษณะดวงแบบนี้ความสำเร็จย่อม เข้ามาสู่ เรียกง่ายๆว่ามีราชรถมาเกยนะคะจากการที่ เป็นคนมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำบวกกับจังหวะชีวิตที่ดีนะคะเขาเรียกว่าคูณ3ตำแหน่งอย่างนี้เขาเรียกว่าคูณ3ทำไมถึงคูณ3เพราะตำแหน่งนี้คือความโดดเด่นอยู่ที่ตัวเอง พื้นดวงชะตาเป็นลักษณะรูปดวงชะตาแบบเดียวกันย่อมหมายถึงมีคู่แข่งถ้าตนเองไม่เปลี่ยนแปลงที่จะทำก็จะมีคู่แข่งที่เป็นลักษณะแบบเดียวกับเรา หรือเราเข้าประกวดก็จะมีคนในตำแหน่งลักษณะใกล้เคียงกับเรา แต่ถ้ามีการรวมธาตุคือตัวเรามีความสามารถสองด้านเราเอาตัวเรามามิกก็จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา อย่างคุณเป็นนักร้องด้วยเล่นกีตาร์ด้วยหมายความว่าคุณมิกทุกอย่างมาอยู่ในตัวคุณในกรณีที่เป็นลักษณะดวงชะตานักร้อง เพราะฉะนั้นคุณมีความสามารถสองด้านนะคะลักษณะของดวงธาตุตำแหน่งธาตุเดียวกันในตำแหน่งปีเกิดกับวันเกิดจะเป็นคนที่ มีพลังในตัวเอง และเป็นคนที่ชอบทำอะไรสองอย่าง หรืออาจจะเป็นงานประเภทเดียวกันแต่ตัวคุณจะต้องทำงานประเภทควบคู่ มีความสามารถสองด้าน รับปริญญาสองใบ เคลียร์ทุกอย่างเป็นตำแหน่งสองเด้งคุณจะประสบความสำเร็จแต่คุณจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นอันนั้นลักษณะของรูปดวง แต่พอดีมาเดินช่วงดวงคือจังหวะช่วงชีวิตระหว่างอายุเท่านี้ถึงอายุเท่านี้ลักษณะของโหราศาสตร์จีนจะนับ4นับ8แล้วก็นับ12เท่ากับ1นะคะ เพราะฉะนั้นการนับ4นับ8นับ12เนี่ย ก็จะหมายถึงว่าอาจจะตกอยู่ที่1ปี4เดือนที่จะย้ายดวงจากตำแหน่งปีเกิด จากตำแหน่งวันเดือนชะตาเกิดมาเป็น ช่วงเดินดวงชะตาเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจะย่อมเกิดอาจจะเป็นตำแหน่ง4ตำแหน่ง8แล้วก็ตำแหน่ง1ตำแหน่ง1ก็อาจจะ1ปีช่วง10ปีนะคะเพราะนับ12เนี่ยก็จะเป็นเท่ากับ1ปี ก็จะเป็นเลขเต็มก็คืออาจจะอายุ20เปลี่ยนดวงชะตานะคะเดินดวงชะตาธาตุใหม่ อาจจะ4ก็คืออาจจะช่วง4ปี8เดือน8เดือน หรือ4ปีหรือ8ปี4เดือนก็ได้นะคะช่วงแบบอาจจะตำแหน่งตั้งแต่เดือนเกิดอีกอายุ8ปี4เดือนก็จะเปลี่ยนดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ช่วง8ปีถึง4เดือน8ปี4เดือนเนี่ย ก็จะต้องเว้นไป8ปี4เดือนในตำแหน่งที่2ก็จะเป็น18ปี4เดือนลักษณะของการดูรูปดวงชะตาหรือตามจังหวะที่ เดินดวงชะตาเนี่ยจะทุก10ปีแต่เริ่มต้นที่อาจจะ8ปี4เดือน4ปี8เดือนมันจะเป็นจังหวะอาจจะ36ปี4เดือนก็อาจจะอยู่ในช่วง6ปี4เดือนแต่จะอยู่ในช่วง4นะคะแล้วก็จะมีก่อนเกิดก่อนศาสตร์กับหลังศาสตร์นั่นเป็นลักษณะของการคำนวณเดินดวงชะตากัน คราวนี้ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องยาวนะคะถ้าจะอธิบายตรงนี้แต่อธิบายรูปดวงน้องเขาก่อนว่าลักษณะดวงแบบนี้บอกได้เลยว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและโด่งดังทั้งไทยและต่างประเทศนะคะดาราบางคนนะคะเป็นนักร้องก็จริงอาจจะไปดังที่ต่างประเทศแต่ผลงานที่เมืองไทยไม่ได้ดังนะคะแต่น้องนนกุลเนี่ยจะดังทั้งไทยและต่างประเทศ นะคะลักษณะดวงแบบนี้แต่ต้องทุ่มเทแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าลักษณะดวงแบบนี้เป็นดวงที่ ถ่ายเทพลังเยอะแต่ พลังที่ได้เนี่ย อาจจะต้อง มีปัญหาเรื่องของสุขภาพต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้มากนะคะเพราะเดินดวงชะตาแบบนี้ ซึ่งอาจจะเริ่มต้น ในช่วง ก่อนนะคะขอเช็คดูนิดนึงนะคะ ช่วงอายุ 21 ปี 4 เดือนจะย้ายเข้าตำแหน่งนี้ที่บอกเดินดวงชะตาดีและจะลากไปถึง 31 ปี 4 เดือนเกิดปี 2539 นะคะ ถ้าปี 69 ก็จะมีอายุ 30 ปีบวก 1 ปีก็เป็น 31 นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ 69 ไปอยู่ที่ปี 66 หักไป 3 ปีนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณอายุ 27 ปี นะคะ 27 ปี กำลังย่าง 28 ปีนะคะ 2 ปีนะคะกับช่วงอายุตำแหน่งนี้ ในรอบปีนี้ปีเถาะนะคะธาตุน้ำนะคะปีเถาะ จะเข้าหลักหายกับตำแหน่งปี นะคะ แล้วก็ตำแหน่งพื้นตรงนี้เป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะธาตุน้ำปีนี้มาไม่ค่อยส่งเสริมนักนะคะ แต่จะมีช่วงเดือนที่ส่งเสริมนะคะหลังจากเดือนนี้ไปเป็นธาตุดินนะคะปีเดือน พฤษภาธาตุไฟและธาตุดินอีก2ตำแหน่งนะคะ ก็จะ ผลงานที่จะเห็นโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบปีนี้จะไปอยู่ในช่วงเดือน แพะก็คือเดือนมะแม่นะคะมิถุนากรกฎานะคะกรกฎาน้องนนกุลจะอาจจะมีผลงานทางซีรีส์ออกมาอย่างเด่นชัดรวมไปถึงผลงานทางด้าน ที่ไป ทำที่จีนในเรื่องของการเป็นนักร้องนะคะ เดือน ช่วงนี้จะดีที่สุดในรอบปีนี้นะคะในช่วงที่ใกล้ที่สุดก็จะมีเดือนกรกฎา กรกฎานี่จะเด่นที่สุด แล้วก็กรกฎาสิงหากันยาแล้วก็พฤศจิกา นะคะ ปีนี้จะเด่นอยู่2เดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นผลงานในช่วงสมมติออกผลงานมาในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาก็คือผลงานต่อเนื่องอยู่ นะคะเพราะถ้าออกช่วงนี้จะดัง แล้วก็จะมีซิงเกิลอะไรออกมาถ้าเป็นลักษณะของเพลงแต่ถ้าเป็นลักษณะของ ผลงานละครอาจจะกินเวลาประมาณสัก2เดือนนะคะ แล้วก็จะไปบูมอีกทีหนึ่งเดือนพฤศจิกานะคะพฤศจิกาธันวาบูมนะคะไม่มีปัญหาจนถึงปลายปีนะคะลักษณะดวงในรอบปี 2566 นะคะ แล้วก็ถ้าเดินดวงชะตาธาตุต่อไปเดี๋ยวจะดูตรงนี้ให้อีกสักนิดหนึ่งนะคะหลายคนอาจจะยังงงว่า เดิน2ปีก็แปลว่าดังแค่3ปีหรอคะไม่ใช่นะเพราะพอเดินดวงชะตาธาตุใหม่เป็นละกา เป็นพื้นที่ธาตุทองยังส่งเสริมกับวันก็คือคนเราถ้าเป็นคนดังแล้วติดลมบนแล้วก็โด่งดังแต่ดีกรีความดังอาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับช่วงระยะเวลา ระยะเวลาในถ้าเป็นดวงน้องของนนกุลจะอยู่ที่อายุ 21 จนถึง 31 ปี ก็จะเหลืออีก 3 ปีนะคะ หลังจากนี้ไปก็จะมีผลงานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ตามเกณฑ์อายุไป ที่ว่าจะโด่งดังมากโด่งดังน้อยตาม ปีที่มาด้วยเข้าประกอบ แต่ช่วงนี้จะบูมที่สุดประสบความสำเร็จที่สุด 3 ปีนี้เป็นช่วงที่กอบโกยที่สุดสำหรับรูปดวงนี้ เพราะพอในเดินดวงชาติต่อไปเป็นละกาเนี่ยจะเป็นลักษณะของผัวก็คือความ ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เป็นลักษณะของ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะมีผลงานทางด้าน การแสดงหรืออะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากบทเดิมๆนะคะ จากที่เราเคยเห็น คือการเปลี่ยนแปลงไปว่าแย่ไหมไม่ใช่ การเปลี่ยนแปลงคือการปรับเปลี่ยนตัวเองเข้าสู่สถานการณ์ ซึ่งก็ยังส่งเสริมกับอาชีพการงานอยู่ เพราะฉะนั้นดวงน้องนนกุลเนี่ยจะเดินดวงไปถึงประมาณอีก10 ปีข้างหน้า แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่บูมที่สุด3 ปีนี้นะคะ แต่หลังจากนี้ไปผลงานก็จะเปลี่ยนใหม่รูปแบบหนึ่ง แต่ก็ยังประสบความสำเร็จ เพราะติดลมบนแล้วอีกช่วงอีก10 ปีนะคะ ก็ถือว่าถ้าเป็นพระเอกก็จะเป็นพระเอกได้อีก10 ปีนะคะ จากผลงาน ที่จะเกิดขึ้นหลังจากเดินดวงชะตาใหม่จรใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าปีไหนจะบูมมากบูมน้อยก็จะอยู่ที่แต่ปีย่อยในรอบ10 ปีอีกทีหนึ่งนะคะ คราวนี้เรามาดูลักษณะของโงเ่เฮงกัน ลักษณะของโงเ่เฮงแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงนี้เขาอายุ27 28 นะคะ อยู่ตำแหน่งจุดนี้นะคะ ช่วงขมับ ถ้าเรามามองดูขมับน้องเขาสวยนะคะ คิ้วยก ลักษณะเป็นคนคิ้วยก เนี่ยปากตรงนี้ไม่มีรอยบุ๋มตรงนะคะ บวกกับตรงช่วงหน้าผากตรงนี้พอดีไม่ได้เห็นภาพที่เปิดหน้านะคะ พยายามหาหน้าผากดีค่ะ จะประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยรุ่นวัยหนุ่มนะคะ ลักษณะหน้าแบบนี้ เพราะเรื่องการตกแต่งอะไรต่างๆก็ทำได้ หน้าผากอะไรก็ทำได้ นะคะ แต่ต้องมีความ balance กันตรงจุดนี้ น่าจะคิดได้เลยนะว่าพื้นฐานเนี่ยหน้าผากต้องพอสวยอยู่แล้ว ถึงได้รับโอกาสเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลักษณะของโงเ่เฮงเนี่ยของผู้ชายส่วนใหญ่จะเน้นที่หน้าผาก หน้าผากต้องโนต้องตรงแล้วก็โน นูนให้พอดีนะคะ แล้วก็มีความ balance ในช่วง ไหล่ผมที่มันอยู่ตรงบริเวณหน้าผากนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปเกิดความ balance นะคะ แต่ถ้าหน้าผากโหนกสวยสูงโดดเด่นดีนะคะ จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะเรื่องหน้าผากเนี่ย จะเป็นจุดของการได้รับความเมตตา ความเอื้ออาทร โอกาสที่ได้รับ เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตของ มนุษย์เราทุกคนจะเน้นที่หน้าผากอันดับแรก ต่อมาก็คือแววตานะคะ แววตาคือพลังทางด้านความคิด การกระทำอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนเรื่องคิ้วก็คือเพื่อนหรืออะไรต่างๆที่เข้ามาเกื้อหนุนในชีวิตเราสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นความ balance 3อย่างที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหน้าผากคิ้วแล้วก็ลูกตานะคะ ตรงจุดนี้สำคัญที่สุดในช่วงของปฐมวัยจนถึงอายุประมาณ 25 นะคะ ตำแหน่งนี้ถ้าปฐมวัยคุณดีช่วงถึงอายุ 25 ช่วงใกล้ๆเกือบ 30 เนี่ย เรียกง่ายๆเลยว่าชีวิตของคุณจะโลดแล่นและประสบความสำเร็จที่สุดนะคะ มันเป็นช่วงเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า เนื่องจากใบหน้า แววตา คิ้ว ถือว่าดีรวมถึงหน้าผากดีได้รับการเกื้อหนุนได้รับโอกาสที่ดี มีโชคมีชัย ได้รับ ความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะ ลักษณะ ตรงนี้สำคัญที่สุด บวกกับรูปดวงชะตาของตัวน้องนนกุลด้วยนะคะพอเขาเดินดวงชะตาเนี่ย ถ้าเรามองเนี่ย เดินตัวแรกก็ธาตุไม้นะคะ ก็เหมือนกับการที่เขาอะ มองเห็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองจากความสำเร็จของบุคคลอื่น และนำมาประกอบให้เป็นตัวของเขาเองเนี่ย ถือว่าเขาประสบความสำเร็จนะคะ บางคนเนี่ยมองแนวทางของคนที่ประสบความสำเร็จ และมาเป็นไอดอลตนเอง และสร้างความสำเร็จกับตัวเอง ถือว่าเป็นคนที่มีแนวทางความคิด และมองสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเขา เขาเจอสิ่งที่ใช่เร็ว เขาก็จะประสบความสำเร็จเร็ว บวกกับลักษณะมีลักษณะโครงสร้างต่างๆที่เหมาะสมกับดวงด้วย นะคะ ที่จะ balance สร้างความสำเร็จให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นรูปเก่ารูปใหม่ของนนกุลบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนหน้าผากดีตั้งแต่เด็ก ถ้าเรามองเลย บุคคลที่หน้าผากดีตั้งแต่เด็กจะได้รับการเกื้อหนุน ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ ล้มเหลวในช่วงระยะแรกประถมตอนเด็กๆอาจจะเป็นคนที่ไม่เอาไหนเลยก็ตาม แต่พอคุณเลยอายุ 15 เดินที่หน้าผากปุ๊บ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำหรับตัวคุณจะเป็นแนวทางสร้างความสำเร็จนะคะ คุณสังเกตได้เลยนะคะ คนที่ได้รับโอกาสเร็วเนี่ยมองที่หน้าผากได้ แต่ถ้าหน้าผากสั้นก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ คนที่หน้าผากสั้นต้องดูความ balance ของความกว้างนะคะ แล้วก็ดูไหล่ผม ดูบริเวณช่วงความกว้างของโครงสร้างใบหน้าประกอบด้วย ถ้าเขามีโครงสร้างใบหน้าที่มัน match กันในช่วงบนกับช่วงล่างแบ่ง3ส่วนเท่ากัน ถึงหน้าผากสั้นก็ไม่มีผล แต่ถ้าหน้าผากยาวคุณจะได้รับโอกาสที่ดีกว่า คุณไปนำเสนออะไรใครเขาก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญของรูปดวงชะตาของแต่ละบุคคล เอาล่ะความ เนื้อหาก็น่าจะได้ไปมากพอสมควรแล้วนะคะ ทั้งความรู้แล้วก็ในเรื่องของ ความสำเร็จของคนนะคะ คือว่าอยากให้ทุกคนมีกำลังใจในเรื่องของการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งความสำเร็จให้กับตัวเองเนี่ยทุกคนมีได้ แต่มาในจังหวะชีวิตที่เหมาะสมก็จะช่วยทำให้ เราไม่ท้อแท้ เพราะว่าถ้าดวงมันดีเนี่ยอายุแค่ไหนมันก็ต้องดี แต่ถ้ามันมาในจังหวะที่เรายังมีไฟยังมีพลังในตัวเองเนี่ย ก็จะมีไฟในการทำต่อแต่ถ้ามาในจังหวะที่ไฟเรามอดกำลังใจเราหายอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องไปเพิ่มกำลังใจกับตัวเองให้มากขึ้นคุณถึงจะสามารถผ่านกับ เรื่องราวที่เลวร้ายหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทุกคนมีปัญหาหมดไม่ว่าจะในช่วงที่ผ่านมาวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจ มันแล้วแต่อาชีพการงานและจังหวะดวงบางคนเขาก็จะรวยในช่วงโควิด อย่างแม่ค้าออนไลน์บางคนก็รวยในช่วงโควิดเพราะก็ต้องสั่งของออนไลน์กัน อย่างบางคน มาลำบากในช่วงโควิดธุรกิจเสียหายไป แล้วแต่ดวงชะตาคนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจและคุณ พยายามพลิกฟื้นตัวเองจากความรู้สึกให้เร็วที่สุดคุณก็จะ ออกผ่านจากความทุกข์ลั่นทมได้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูดวงปี 2567 ที่จะถึงนี้นะคะเพราะเมื่อกี้ดูดวงของน้องนนกุลไปปี 66 ถึงปลายปีเรียบร้อยแล้ว 67 68 69 พื้นที่ธาตุไฟหมดนะคะ ถามว่าดีไหมพื้นที่ธาตุไฟยังโดดเด่นในเรื่องของการงานงานเดินดีนะคะแต่ว่าถ้าตัวในลูกดวงชะตาของตัวธาตุเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ เหนื่อยบ้าง แต่ก็ไม่ได้ลำบากปีที่น่าเป็นห่วงปี 2567 นะคะชงชะตาวันเกิดให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ นะคะมีเรื่องที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียความรู้สึกนะคะต้องระมัดระวังปี 2567 2568 นะคะการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นผลสร้างความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องอะไรเข้ามาที่บั่นทอนในปี 2567 นะคะก็ มองไป ในด้านบวกแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่าเครียดนะคะก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะว่าคนเราประสบความสำเร็จมากก็จะมีคนคอยบั่นทอนอันเป็นเรื่องปกติ 2568 การปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองและก็มีกำลังใจกับตัวเองมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ 2569 นะคะปีมะเมียนะคะชงตำแหน่งปีเกิดนะคะแต่5ตำแหน่งวันนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ธาตุไฟถือได้ว่าในเรื่องของงานทางด้านต่างประเทศอะไรต่างๆเริ่ม กลับเข้าที่เข้าทางแต่ก็อาจจะถูกเปรียบเทียบนะคะแต่ถ้ามีพลังในตัวเองและต่อแล้วพยายามที่จะทำก็จะประสบโอกาสและความสำเร็จ 2569 ปี มะแม่นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่ยังโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงน้องคุณจะโดดเด่น ในพื้นที่ธาตุไม้ พื้นที่ธาตุน้ำพื้นที่ธาตุทองเพราะฉะนั้นในปี 2567 ข่าวไม่ค่อยดีต้องระวัง 68 69 70 ก็คือลอยลำจากความโด่งดังแล้วแต่อาจจะไม่มีแนวทางที่พลุแตก มาที่ 2571 นะคะ เปลี่ยนดวงพอดีเลยนะคะ เปลี่ยนดวงเขาจะเปลี่ยนดวงเป็นปีละกานะคะ เป็นพื้นที่ธาตุทองดีที่สุดช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเปลี่ยนดวงในช่วงอายุ 31 หรือปี 2571 ก็จะโด่งดังอีกครั้งหนึ่งอาจจะได้บทอะไรดีๆ บทละครอะไรดีๆเนี่ย ซึ่งจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นรอพื้นที่ธาตุทองกับพื้นที่ธาตุน้ำนะคะ พอเปลี่ยนดวงเป็นช่วงจังหวะการเปลี่ยนดวง และพอปรับตัวได้ก็จะบูมอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะเป็นลักษณะผลงานที่ออกมาในรูปแบบใหม่อีกครั้งนะคะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ได้ข้อมูลนะคะ ไปเยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับดวงชะตาของน้องนนกุลนะคะ แล้วก็ถือได้ว่า ดวงชะตาของคนเรานะคะ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่บูม ที่ชะลอ แต่ถ้าขึ้นหิ้งไปแล้วก็จะ มีชื่อเสียงไปแล้ว แต่จะต้องรอบทเด่นหรือมีผลงานเด่นๆอีกครั้ง ซึ่งจะ ทำให้โดดเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งตามจังหวะและเวลานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Unlock Zodiac ด้วยนะคะ หากมีคำถามอะไรก็แล้วแต่สามารถเขียนคอมเมนต์มาด้านล่าง หรือติดตามผลงานการดูดวงนะคะ ทางด้านของโหราศาสตร์ไทยดูดวงราศีอะไรต่างๆ ในช่วงดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ยก็ดูได้ตาม TikTok ถ้าเป็นคลิปสั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปยาวก็เดี๋ยวอาจารย์จะมา รวมเป็น พื้นที่ยาวทีเดียวเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ส่วนลักษณะโงเ่เฮงกระดวงเนี่ยจะพยายามแคะไปทีละจุดๆนะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ย ค่อยๆดูเป็นแนวทางการศึกษานะคะ เพราะว่าการดูดวงทางด้านของโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็เป็นการดูในรูปแบบใหม่เนาะ การดูในรูปแบบใหม่คือ อาจจะไม่เหมือนกับที่ช่องอื่นทำนะคะ เพราะว่าความ ถูกใจในการศึกษาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่แนวทางการปฏิบัติ หรือการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันย่อมเปลี่ยนไปนะคะ การเปลี่ยนไปอาจจะเป็นลักษณะของการดูนอกกรอบ แต่การดูนอกกรอบ ซึ่งเน้นในความแม่นความตรง ก็ย่อมจะดีกว่าสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจและแนวทางชีวิตจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง TikTok คนรู้ดวงด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook ตามที่ขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะสำหรับคนที่จะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาที่ส่วนตัวนะคะ ที่เบอร์ 0823286683 นะคะ หรือ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ มันจะมี add ไลน์เบอร์นี้กับเบอร์ 0861034200 ให้ add ไลน์มาถามนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับที่นี้สวัสดีค่ะ